สวัสดีครับ พบกับผมอู่ช่างบอยมหาสารคามนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทาง YouTube นะครับ ทางแฟนเพจนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมสาลี่พวกรถไถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นดัมมือเพลากระบะนะครับ ของลูกค้าทางจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อันนี้เป็นของลูกค้าทางจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ขนาดความกว้างอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบนะครับ ยาวที่สองเมตรแปดสิบนะครับ คอกสูงจากนี่ถึงนี่นะครับหนึ่งเมตรนะครับ ตัวนี้เป็นกระทะขอบสิบห้าเป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับ กระทะใหม่นะครับ เป็นเพลาของกระบะนิสสัน บิ๊กเอ็ม นะครับ ทางร้านเราก็เอกลักษณ์เหมือนเดิมนะครับ จะมีบันไดสองข้างนะครับ แล้วก็มีหมวกนะครับ เจาะช่องมองหลังให้นะครับ มีขาตั้งปรับปรับเกลียวพร้อมไปให้นะครับ ส่วนคอลากเราก็จะซับให้แบบแข็งๆแบบนี้นะครับ ซับดามด้วยแบลลี่สี่นิ้วนะครับ ดามให้หัวกับท้ายอย่างนี้นะครับ ส่วนเพลานี่ก็จะเป็นคอลากเป็นเพลาตันสองนิ้วนะครับ ตาไก่ของฟอร์ดนะครับ เกาะด้วยป้องอ้อยอีกทีนึงนะครับ อันนี้หมุนได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ เดี๋ยวพามาดูช่วงล่างนะครับ นี่เป็นช่วงล่างของเพลากระบะนะครับ เป็นเพลานิสสันบิ๊กเอ็มนะครับ เราก็จะดามหัวดามตรงกลางให้แบบนี้นะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ อันนี้ก็เปิดข้างได้เหมือนเดิมนะครับราวบนอันนั้นก็สามารถถอดออกได้นะครับ สามารถเปิดลงได้ด้านข้างได้นะครับ ด้านข้างนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นด้านนอกสีส้มนะครับ ด้านในเป็นสีน้ำเงินนะครับ กำลังเตรียมจะส่งให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอนถึงบ้านลูกค้านะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าสั่งเป็นด้านนอกสีส้มนะครับ ด้านในเป็นสีน้ำเงินนะครับ เป็นรุ่นดัมมือเพลากระบะนะครับ เบอร์โทรนะครับ ทางร้านนะครับ ศูนย์หกสอง นะครับ สามสี่หนึ่ง นะครับ เจ็ดสี่สี่หนึ่ง นะครับ เบอร์ช่างบอยนะครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ผมโดยตรงนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ลองโทรมาสอบถามได้นะครับ มีพ่วงอยู่หลายรุ่นหลายแบบนะครับ หลายขนาดนะครับ ให้ลูกค้าเลือกซื้อเอานะครับ ว่าชอบแบบไหนนะครับ ชอบขนาดเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นดัมมือเพลากระบะนะครับ ราคาที่ สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ อันนี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ไม่ไกลผมส่งให้ฟรีนะครับ มีการดูแลหลังการขายนะครับ รับประกันเพลาก็มีนะครับผม ตัวนี้ที่เห็นสีส้มๆนี่คือเป็นไม้ค้ำดำนะครับ ตัวนี้เป็นเพลาของกระบะนะครับ เป็นนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับ ด้านข้างสองข้างนี้ที่เห็นมันเป็นที่ล็อกดัมนะครับ ตัวนี้เป็นคัสซีรางน้ำหน้าสี่นะครับ ตัวนี้เป็นตาไก่ของฟอร์ดนะครับ เพลาตันสองนิ้วนะครับ หมุนได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมนะครับ